หืม Er du så godt? <laughs> แล่แล่แมว บ้านแม่ยา ที่นอนกะลุยไม่นอนลงไปนอนในอ่างล้างมือซะเลย <laughs> สนูวีหลับสบายไหมสนูวี สนูวี Er du så godt? สนูวี <laughs> สนูวี ลงอ่างไปซะแล้ว สนูวีลงอ่างไปแล้วเหรอ หืม สนูวีลงอ่างไปแล้ว เปิดน้ำหน่อยไหม เปิดน้ำหน่อยไหม เดี๋ยวอาบให้เอาไหม หืม อาบน้ำกันดีกว่ามั้ง หน้าตาดำหมดแล้วนั่นน่ะ สนูวีหน้าดำหมดแล้ว ตัวก็ดำด้วย เอาไหม เดี๋ยวอาบน้ำให้เอาไหม สนูวี อาบน้ำให้เอาไหมสนูวี เนี่ยตาเหมือนแมวอะไร ตาไม่ลืมนี่ ยีนอนอย่างเดียวเลยต้องใช้ ขนมันยาวมันขี้ร้อนเลยลงไปในอ่างเลย ตัวดำเม็ดเดียวเลย สโนไว้อะไรแต่ไม่สีดำหรอก เออ เออ เอา เอา สโนไว้กลายเป็นสีดำไปแล้ว ไปเล่นขี้โคลนมาตรงไหน สนูวี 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 เต็มอ่างล้างมือเลย พอแล้วนะขี้เกียจแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบายก่อน ไปดีกว่า Kigger du på Snowy? Kigger du på? Hvad? Kigger udenfor? Vil du gerne ud? Hmm? Vil du gerne ud? Hmm? Nå. Vil du gerne gå ud? Hvad? Snowy? <laughs> Vil du gerne ud? Åh, det må du ikke gå ud. Du bare sidde her, ikke også? Mm. Åh, så gå ud. Hvad? Er du savner gå ud? แม่ยาไม่ให้ออกจากบ้าน เดี๋ยวรถมันชนเนาะ มันชอบไปอยู่ใต้ท้องรถ บ่อยครั้งอยู่ในบ้านก่อน ห้ามออกจากบ้าน
Men I må altså ikke lukke min kat ud. Det må jeg altså lige lade være med.
อืม
Nej, hvor lang tid er det?
นั่น
Hvad?
Hvor lang tid er det?
Nå.
Det er helt ud.
แม่บ่นแม่ออก แม่ออก
Så må jeg bære den ovenpå. Og så må jeg lukke døren op, inden I går. Når I sidst går.
แกปิดตู้ขังไว้ข้างในเนี่ยบอก ห้ามออกแกว่า มันก่อนขึ้นไปบนหลังคาสูงสูงลงไม่ได้ ห้ากันทั้งคืน เหมือนี้
Der er stadig sådan en blå bøf nu.
Tak skal du have.
สนูวี สนูวี นูวี หืม สนูวี สนูวี แมวมัน ขี้ร้อน
Og nu har du også fået, fået høvertøj. Vil du også have noget?
ขนมันยาว มันนี่ออกแต่ข้างนอกเลย ขนมันยาวแล้วมันก็ขี้ร้อนเลย มันก็ออกแต่ข้างนอกเลยทีนี้ อืม เห็นไหม นอนเฝ้าอยู่แหละ บอกว่าไม่ให้ออก ใช่ไหม อืม
Det er bare ind og massere sig igen.
คนสวยห้ามออกใช่ไหม
Jeg kan altså ikke
ให้อยู่ในนี้แหละ
gøre nogen ting.
หน้าดำ หน้าดำนี่ แมว หน้าดำ
Og hun er ikke så fin i dag, for jeg nåede ikke at frisere hende.
<laughs>
Skal jeg tage glasene med over?
Ja, jeg skal lige beholde det til penge.
เอาแมว ออก
Hvad med det der?
นอนอยู่ตรงนี้แหละ อืม ออกไม่ได้ ตั้งอยู่ในบ้าน รับไปเลยจ้ะ นอนอยู่นี่แหละออกไม่ได้แล้ว ถูกครั้ง
Men kan du godt tømme din, øh, kan du godt tænde din vaskemaskine eller opvasker?
Ja, det fad, det skal i det røde fad.
Jeg ved ikke, hvad det er for fad.
Det er bare børste tænder i.
Så bliver der ikke plads til det.
Ja, det.